Welcome to Ubonratchathani Welcome to Ubonratchathani
แนะนำเป็นวัดหนองบัวนะคะ สวยมากสถานที่สวยมาก ก็มีแห่เทียนนะคะ ทั้งแห่เทียนเป็นรูปปั้น แล้วก็เป็นแห่เทียนที่เขากำลังแกะสลักอยู่ค่ะ สวยมากๆ จริงๆค่ะ
คันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะค่ะก็สิเป็นวัดภูพร้าวที่อำเภอสิรินธรค่ะ วัดภูพร้าวนะคะ เป็นวัดเรืองแสงค่ะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หลังวัดนะคะสิเป็นต้นไม้ที่แบบเรืองแสงค่ะ วัดภูพร้าวนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอสิรินธรสิมีเอ่อพัทยาน้อยนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวกะคันผู้ใดอยากล่องแพนะคะก็สิเป็นล่องแพบนเขื่อนสิรินธรค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำนะคะก็จะเป็นวัดภูยอดมวยค่ะ ที่พี่เบลจิไปแสดงค่ะ ไปถ่าย เอ็ม วี สวยมากค่ะ แล้วก็อยากให้คนที่มาเที่ยวกันก็ลองไปสถานที่
ค่ะกะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะมาวัดพระธาตุหนองบัว มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบถ่ายรูปสวยงามค่ะ
ที่อุบลที่หนูอยากแนะนำนะคะ จะเป็นคาเฟ่ในเมืองอุบลค่ะ แถวย่านเมืองเก่าค่ะ ย่านนี้ก็เป็นที่โด่งดังของเมืองอุบลค่ะ คนก็ไปเยอะ
ก็สิเป็นเขื่อนสิรินธรค่ะ เป็นเขื่อนเด้อค่ะ ก็ธรรมชาติค่ะ ถ้าใครจะไปเที่ยวก็ได้เด้อค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวที่หนูแนะนำนะคะ จะแนะนำเป็นร้านอาหารค่ะ ที่หนูไปบ่อยๆก็จะเป็นจุ่มแซ่บริมมูลค่ะ เป็นร้านแจ่วฮ้อนค่ะ จิ้มจุ่มแบบอีสานอร่อยมากค่ะ แล้วก็จะเป็นร้านลาบค่ะ เป็นร้านคุณแหมวค่ะ เป็นร้านลาบที่ที่หนึ่งในดวงใจค่ะ หนูไปกินกับที่บ้านบ่อยมากค่ะ แล้วก็พัทยาน้อยค่ะเขื่อนสิรินธรค่ะ เล่นน้ำคลายร้อน
สำหรับที่ที่น้องปอแก้วนั้นมักไปเที่ยวที่สุดเลยนะคะ ก็คือน้ำตกห้วยหลวงค่ะ เพราะว่าหมองนั้นเนี่ยเป็นน้ำตกที่ใหญ่แห้งค่ะ แล้วก็เย็นสบายมีปลาน้ำก็ใสค่ะ สามารถไปนั่งกินข้าวกับครอบครัวได้ค่ะ และสำหรับคาเฟ่นะคะ ที่น้องปอแก้วชอบไปเนี่ยก็จะเป็นร้าน Red Coffee ค่ะ เพราะว่ากาแฟอร่อย แล้วก็ร้านน่านั่งค่ะ สามารถนั่งทำงานก็ได้นั่งเมาส์นั่งจิบกาแฟอะไรก็ได้เลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ มาเที่ยวเมืองอุบลเยอะๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่มาเนี่ยถือว่าพลาดมากเลยค่ะ
เมืองอุบลให้ท่านยิ้มยนชื่นชมสุขี สีแสงแห่งราชธานี ตอนหาบขับด้วยไมตรี อบเอื้ออารีเกื้อกูลน้ำใจ เออฮะเออเออฮะเออฮะเออเอยอ่อนซอนเหตุของวัฒนธรรม เป็นมรดกคาลำคู่บ้านคู่เมืองวิไล